สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับดาวรุ่ง บ่าวอีสาน in ไต้หวัน Channel คือเก่าครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ ของประเทศไต้หวันเด้อพี่น้อง เป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ เทศกาลปิ้งย่างบาร์บีคิวนะครับผมในประเทศไต้หวันนะครับพี่น้อง เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับพี่น้อง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ ที่ประเทศไต้หวันนะครับ พี่น้องพระจันทร์เต็มดวงครับ มาเบิ่งช่วงพระจันทร์ขึ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ พี่น้อง ชมพระจันทร์สวยๆนำกันนะครับเด้อ วันที่ 21 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 เด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ พี่น้อง เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ครับพี่น้อง ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็สิเป็นบุญข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศพระจันทร์เต็มดวงด้วยกันครับ
ทำอะไรกิน ประจัน นะ กินแล้ว ทำอะไรกินกัน เอาเปิดไฟนะ มันสิแจ้งมันสิเห็นบ่
มาชมพระจันทร์เต็มดวงนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศพระจันทร์เต็มดวงครับ กับวันไหว้พระจันทร์ในประเทศไต้หวันครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็เป็นบุญข้าวสากแหล้วพี่น้อง บุญข้าวสากบ้านเฮาล่ะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ